อ่า อ่าสวัสดีนะครับท่านผู้ชมอ่าวันนี้ลุงยาพามาชม อ่าบัวที่ลุงยาคิดว่า เอ่อเขาจะสวยนะครับแต่ปรากฏว่า <laughs> ไม่ผ่านนะครับนี่นะครับ เอ่อเป็นเมล็ดของลูกไม้กลีบซ้อนนะครับเป็นเม็ดเขาที่ลุงยาเพาะนะครับ อ่าไส้เกสรสีแดงนะครับดอกบานวันที่อ่าสองแล้วนะครับนี่นะครับ เอ่อกลีบสามกลีบเองนะครับนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวลุงยาแหวก แหวกกลีบนี้ให้ดูนะครับ ก็ อ่ะนี่นะครับ เอ่อไส้เกสรสีแดงนะครับ <laughs> เอ่อ แต่ว่า <laughs> ไม่ผ่านนะครับต้นนี้ถือว่ากลีบน้อยมาก เอ่อเดี๋ยวลุงยาจะต้องเอาต้นนี้ยกออกไปไว้ในกระถางเล็กนะครับเพราะว่าไม่ผ่านนะครับต้นนี้ เอ่อไม่สามารถจะนำไป ขยายพันธุ์ได้นะครับเพราะว่า <laughs> ไม่สวยนะครับแต่ว่าไส้เขาแดงนะครับไส้กระสอบเขาแดง อ่าเดี๋ยวลุงยาจะยก อ่ากระถางนี้ออกแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวลุงยาจะไปเอาอีกต้นหนึ่ง อ่าทรงดอกเขากลมๆแล้วก็ เหมือนกลีบซ้อนมากเลยนะครับเหมือนเหมือนต้นแม่มากเลยนะครับแต่เดี๋ยวลุงยาจะ ยกกระถางนี้ออกก่อนนะครับ นะครับ ครับ ก็ <laughs> ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่าน <laughs> อ่าครับนี่นะครับ กลีบสามกลีบเองนะครับ แถมปลายแหลมด้วยนะครับแต่ว่าไส้เกสรเขาสีแดงนะครับ อ่านี่นะครับ เดี๋ยวลุงยาจะเอาออก อ่าใส่กระป๋องนี้เลยนะครับ เดี๋ยวยกไปทางนู้นกันนะครับครับ นี่นะครับต้นนี้ <laughs> อ่าต้นนี้ก็เป็นของเมล็ดของอ่ากลีบซ้อนเหมือนกันนะครับเป็นรุ่นเดียวกันนะครับก็ เอ่อมีเยอะมากเกือบร้อยต้นนะครับที่ลุงยาเพาะก็เริ่มเริ่มทยอยออกดอกนะครับนี่นะครับ <laughs> อ่ามีความหวังนะครับทรงดอกเขาตุมๆนะครับกลมๆอ่านี่นะครับ ดอกยังไม่บานนะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวลุงยาก็จะเอา อ่าทรงทรงต้นนี้ไปลงบ่อใหญ่นะครับลงบ่อใหญ่เพิ่มดินให้เยอะๆแล้วก็เอากระถางที่ลุงยาเปลี่ยนมา <laughs> ลงกระถางนี้นะครับ เพราะเขาไม่ผ่านนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต้นใหม่ ลุงยาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ทรงดอกมีความหวังมากเลยนะครับ <laughs> อ่านี่นะครับ อ่าดอกยังแคระแกนอยู่นะครับอ่าเพราะว่าต้นยังไม่สมบูรณ์นะครับเหมือนกับต้นแม่เลยนะครับกลีบซ้อนต้นแม่อ่าดอกช่วงแรกๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่าเรายังฟันธงไม่ได้นะครับเดี๋ยวอีกสามวันลุงยาก็จะ มาถ่ายให้ชมนะครับเวลาดอกเข้าบานเนาะ ก็เอากระถางนี้ลงนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอากระถางนี้ อ่าเอาไป ใส่ลงกระถางใหญ่นะครับ ครับ ใช้น้ำผลักดันดันรากเขาให้ลอยขึ้นมานะครับเนี่ยนะครับ สายยางกดลงไปในดินนะครับ เพื่อเพื่อจะให้เขาดันรากขึ้นมานะครับ เพื่อให้ดันดินดินเราจะได้ เปลี่ยนกระถางง่ายๆนะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วลุงยาก็จะ ล้างนิดนึงนะครับ ก็ เอามือรองเอามือรองไว้ก่อนนะครับ <laughs> อ่านี่ <laughs> ระบบรากนะครับแล้วก็วางลงไปนะครับ หมุนนิดนึง เอาละ แล้วก็ยัดดินเข้าไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวลุงยาเพิ่มดินอีกนิดนึง ครับ ก็เพิ่มดินไปอีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวลุงยาจะยกลงเลยนะครับ ครับ ก็ <laughs> อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ยังลุ้นกันต่อไปนะครับเพื่อให้ อ่าได้ อ่าเมล็ดพันธุ์ตรงกับต้นแม่กลีบซ้อนนะครับก็ <laughs> ลุงยาก็หวังว่าจะได้สักหนึ่งต้นนะครับเพราะว่าตอนนี้กลีบซ้อน <laughs> ลุงยาสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ อ่าก็หวังเมล็ดก็คือลูกๆเขานะครับว่า จะตามดอกแม่เข้ามาสักต้นหนึ่งนะครับก็คลิปนี้ก็ มีประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวอีกสามวันเรามาลุ้นดอกเขานะครับว่าจะซ้อน เยอะเหมือนต้นแม่เขาไหมนะครับแล้ว <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ ไปแล้ว นี่นะครับ รอเขาโผล่พ้นน้ำอีกสามวันนะครับ ดอกกลมๆตุมๆสวยมาก